อัปเดตพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ มาดูกันเลยว่าจังหวัดไหนมีลุ้นฝนในวันพฤหัสที่ 20 เมษายน 2566 สำหรับวันนี้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ เนื่องจากความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดรวมถึงระวังอันตรายจาก ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับลมตะวัน ตกเฉียงเหนือและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองค่ะเรามาเช็คที่ภาคเหนือกันเลยสำหรับภาคเหนือ วันนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39-42 องศาเซลเซียสภาคอีสานจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40-41 องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเน้นกาญจนบุรีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38-41 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่เน้นสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-39 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองจะมีร้อยละ20ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่เน้นกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-40 องศาเซลเซียสคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย